เราก็จะมาคุยเรื่องนี้ว่าปีชงเนี่ยมันเป็นยังไงอะ
ยังไง คือมันมีชงหลายระดับ ซึ่งแต่ละระดับเนี่ยมันก็จะเอฟเฟกต์ต่างกันด้วย
อ่าฮะ
ชงปีเนาะที่เรารู้กัน แล้วก็มีชงเดือนชงวัน
อ่ะ
แล้วก็ชงดี
ชงเวลา
ชงเวลา
อย่างพี่อะพี่เกิดปีแพ้เพราะฉะนั้นปีที่ผ่านมาเพิ่งชงมาอะที่ใหญ่ที่สุดก็คือเลิกกับแฟน
อืม อ่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
มูเต Say Hi
ที่เกี่ยวกับความเชื่อ
ที่คุณไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ค่ะ เอ้ย อยู่ดีก็เปย์เพราะไม่มีแอเรียล <laughs> ไม่วันเนี้ยที่เราเห็นเรานอนเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีกันแค่2คน EP นี้เราก็เลยจะแบบว่ามีที่ให้แบบว่านอนเล่นได้อะไรอย่างงี้
โอ้ใช่ ใช่ไม่มีคนเบรก
ไปเลยตามเลยนะวันเนี้ย
ใช่
แล้ววันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรกันไหนเข้าเรื่องสิแม
วัน่นี้ด้วยความที่ว่าเราจะออนเทปนี้ช่วงใกล้ๆตรุษจีนใช่ไหมแล้วช่วงตรุษจีนมีอะไรมันก็จะต้องมีเรื่องปีชงเอยอะไรชงเอยเนาะเราก็จะมาคุยเรื่องนี้ว่าปีชงเนี่ยมันเป็นยังไงอะเคยผ่านประสบการณ์ปีชงมาแล้วยังผ่านมายัง
อ่ะ อ่า เออ ยังไง มันมีอะไร ผ่านแล้วแต่ว่าตอนนั้นนะคือเอาตรงๆคือแบบมันเป็นช่วงเด็กๆแล้วก็มันไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบขนาดนั้นอะมันไม่ค่อยชัดสำหรับเรา
อ่ะ อย่างพี่อะพี่เกิดปีแพ้เพราะฉะนั้นปีที่ผ่านมาเพิ่งชงมาอะที่ใหญ่ที่สุดก็คือเลิกกับแฟน
อืม อ่า อ่า
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่แล้วก็โยกย้ายที่อยู่อาศัยประมาณนั้นด้วยความที่เราไม่ได้ชงแย่แล้วที่สำคัญเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วปีชงเนี่ยมันไม่ได้ชงที่ตำแหน่งตัวเราทุกค่น
อืม ใช มันชงที่ตำแหน่งแบบว่ารอบด้าน
ใช่ใช่เฮ้ยเราว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วว่าตัวชงอ่ะมันมีหลายตัว
เออ ใช่ซึ่งการชงเนี่ยมันจะมีแบบตั้งแต่ชงปีเนาะที่เรารู้กันแล้วก็มีชงเดือนชงวันแล้วก็ชงดี
อ่ะ ชงเวลา
ยงชงเวลาใช่
แล้วก็ชงเหล้า
เออแล้วก็ชงเจริญด้วย
ชงเหล้า
ไม่ใช่ทุกคนนั่นแหละเออคือมันมีชงหลายระดับซึ่งแต่ละระดับเนี่ยมันก็จะเอฟเฟกต์ต่างกันด้วยนะจ๊ะเออ
อ่าฮะ ใช่ อย่างถ้าสมมติว่าอย่างตำราที่เราไปเคยอ่านนะที่เราเคยไปเรียนนะเขาก็บอกว่าตำแหน่งปีอ่ะมันจะเป็นอะไรที่มันนอกตัวออกไปนิดนึงอ่ะเช่นแบบว่าสิ่งแวดล้อมสังคมหรือว่าจะเป็นคุณตาคุณยายคือไกลตัวออกไปแต่ว่าแบบบางตำราก็บอกว่าตรงนั้นมันเป็นตำแหน่งพ่อแม่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราอ่ะ
อืม อืม อืมใช่ อืม ใช
เรื่องปีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นปีเราว่าจะเป็นเรื่องใหญ่
่ คือหมายถึงว่าเป็นเรื่องที่กระทบเราแต่ว่ามันจะเกิดจากรอบๆเราต้องไปแก้ปัญหาเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเช่น
ๆใช่ใช่ประมาณนั้นใช่
ส่วนชงเดือนก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงาน
ใช่
ตำแหน่งอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของแบบกิจการการเงินอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเงี้ยใช
เจ้านายเพื่อนร่วมงานก็จะเป็นตัวชงเดือน
่ ใช่ ใช
ส่วนวันเนี่ยจะสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับคนรักหรือบริวารโดยตรงทีนี้มันก็จะมีแบบเมื่อกี้ปีเดือนวันแล้วเนาะแล้วมันก็จะมี
่ อืม มีชงยามคือเป็นแบบเวลาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบบริวารสัตว์เลี้ยงลูกหลานอะไรอย่างนี้มันลึกนะคะทุกคนเออ
เวลาใช่ วานลูก ใช่มันจะมีทั้งหมดสี่แถวสี่แถวก็จะเป็นแบบเหมือนแต่ละเรื่องต่างกันออกไปแล้วเวลามันเข้ามาชงมันก็จะส่งผลแตกต่างกัน
ใช่ เออ ใช่ซึ่งเราอ่ะก็ไปเช็คได้ที่เว็บนี้นะคะขึ้นเว็บให้เว็บเทียนเต็กขึ้นตึ้งตึ้ง <laughs> ก็คือสามารถไปเช็คได้มันก็จะมีบอกว่าแบบเดือนวันยามแล้วก็ปีเนี่ยนักษัตรไหนนะคะก็จะเป็นตามเรื่องนั้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
มันจะมีที่เขาบอกว่าเรื่องของคำว่าชงร่วมจริงๆมันไม่มีคำว่าชงร่วมอะมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นปีอื่นๆซึ่งจะเอฟเฟกต์ต่างกันคำว่าชงอ่ะเหมือนที่พี่พิมพ์บอกชงแปลว่าปะทะทุกคน
ถ้าเป็นปีชงเนี่ยถ้าตามโหราศาสตร์ไทยก็คือดาวพฤหัสเดินมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับดาวพฤหัสกำเนิดของเราอย่างเช่นตอนที่พิมพ์เกิดพิมพ์เกิดปีแพะดาวพฤหัสกำเนิดพิมพ์อยู่ที่ราศีกรกฎฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามราศีกรกฎคือราศีมังกรทุกครั้งที่ดาวพฤหัสเดินเข้ามาที่ราศีมังกรอ่ะมันจะเป็นปีฉลูซึ่งชงกับแพะพอดี
อืม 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 เออ
อ่ะอันนั้นแหละปีชง
ทีเนี้ยมันก็จะมีแบบปีอื่นๆก็คือเช่นอย่างแบบว่าปีขาลอย่างเงี้ยคือปีขาลอ่ะมันเป็น feeling ประมาณว่าถูกเอาชนะคือปีขาลมันคือปีที่ตรงกับปีนี้ตัวของปีขาลมันคือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นจุดที่ปีขาลอ่อนแอก็เลยจะมีเรื่องเข้ามาแทรกซ้อนได้มากอะไรเงี้ยอีกอันนึงคือปีเฮงซึ่งมันจะเป็นแบบว่าเรื่องของปัญหารอบตัวเอฟเฟกในเรื่องของแบบคดีความแล้วก็ปัญหาที่ต้องคอยแบบแก้ไขใดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ปีกุลจะตกเกณฑ์ผัวคือแบบแปลว่าแบ่งเฉือนก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหมือนกรรมเก่าหรือว่าโรคเก่าๆหรืออะไรเงี้ยอาจจะกลับมาให้แบบเป็นปัญหาประมาณนี้ซึ่งเขามีความเชื่อกันวิพิมพ์ว่าเวลาเราไปแก้ชงอ่ะเราต้องไปแก้หลังจากตรุษจีนเพราะว่าวันที่1มกรามันคือการนับปีใหม่ตามแบบว่า Western สากลแต่ว่าการที่เราแบบปัดชงอ่ะคือเราต้องปัดในปีใหม่ของจีนซึ่งมันคือตรุษจีนไงทุกคนคือถ้าเกิดว่าใครไปปัดก่อนก็คือเหมือนแบบปัดโชคลาภของตัวเองในช่วงสิ้นปีไปอะไรเงี้ยก็คือต้องรอให้ผ่านตรุษจีนคือ4กุมภาไปก่อนนะคะถึงจะไปปัดกันได้เนาะ
สากล ใช่ จะเล่าให้ทุกคนฟังว่าช่วงประมาณปลายปีก่อนธันวาเนี่ยเราก็จะมีการเปิดรับการฝากดวงไว้กับอากงเฮงเจียใช่ปะซึ่งพวกเราอ่ะก็เลือกฝากไว้ที่กับอากงเนาะเพราะว่าสาเหตุแรกก็คือ1ปีนี้เป็นปีขาลเวลาเขาไปมูใครอ่ะคนปีลิงอ่ะก็จะไปมูอากงเฮงเจียกันนะคะเพื่อให้อากงเนี่ยออกมาสู้ออกมาแบบว่า
อืม ใช่ อืม อืม ใช่มาเบรกพลังของ
เบรกมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยอันแร่กเนาะแล้วอย่างที่สองก็คือที่เราไปไหว้อากงเพราะว่าที่ศาลเจ้าอากงอ่ะตอนไปฝากอ่ะเขาแบบไม่ได้ดูแค่ปีชงให้เรานะมันจะมีตัวชงก็คือวันชงเดือนชงเวลาชงอีกถ้าสมมติว่าไปโดนเอาตัวนั้นนะซึ่งมันจะโดนรุนแรงกว่าตัวที่เป็นปีชงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการตระหนักรู้ว่าเฮ้ยมันจะซวยอ่ะมันไม่ใช่มีแค่ปีฉันไม่ได้เกิดปีนี้ฉันไม่ซวย่ไม่ใช่นะทุกคน
ใช ใช่ อืม ใช ต้องไปเช็คดีๆนะจ๊ะ
ต้องไปเช็คดีๆว่ามันจะเป็นตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
เออใช่ แล้วก็เหมือนที่เราฝากไปแล้วอะอันนั้นคือเขาอะก็คือจะไปทำพิธีให้เราตั้งแต่ตรุษจีนไปต้นไปก็คือไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยเอาไปทำแล้วแล้วมันก่อนหรือเปล่าไม่คือเหมือนกับว่าเขาต้อง collect data ทุกอย่างเพื่อให้แบบไปทำในพิธีแล้วหลังจากทำอะก็คือเขาจะไม่รับแล้วเนอะปะมันเลยต้องแบบเหมือนรวบรวมไปก่อนอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เขาจะรับปีละ1 ครั้งเท่านั้นนะแนะนำควรจะรวมกันตั้งแต่ปลายปีละเพื่อที่จะแบบว่าไปแก้ชงในปีถัดไป
ใช ถูกต้อง ตรุษจีนปุ๊บก็คือแก้
ใช่
ใช่เราก็ต้องมาแนะนำสถานที่แบบว่าไปปัดชงกันเนาะก็คือเหมือนจริงๆแล้วว่าเป็นที่ไหนก็ได้ที่เราสะดวกแล้วก็ต้องมีเหมือนเป็น
ใช่
feel ประมาณว่าเทพไถ่ซวยเอียไถ่สวยเอียซึ่งเป็นเทพที่แบบดูเรื่องการชงอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอันนี้คือสำหรับคนที่จะไปปัดปัดปัดนะทุกคน
ไถ่สวยเอียะ ใช่ใช่ เอาเราเห็นเราไปดูมาจริงๆนี่ไม่เคยแก้ชงนะก็อย่างที่บอกว่าแต่ก่อนเราไม่ค่อยมูใช่ไหมแต่ก็ไปดูคลิปว่ามันก็จะมี
อืม
ปัดออกอย่างนี้ถูกไหม่
ใช ที่เราแบบไปเรียนรู้มานะคือต้องดูด้วยนะว่าตัวเองอะชงไหมคือถ้าตัวเองไม่ได้มีอะไรชงเลยแล้วไปปัดอะกลายเป็นว่าเหมือนเราอะจะไปรับพลังงานไม่ดีของคนที่ชงแถบแถบรอบๆนั้นมาเว้ยเออก็คือต้องแบบต้อง recheck ตัวเองก่อนว่าจริงๆเราชงหรือเปล่าวะถ้าเราไม่ได้ชงอะไรเงี้ยก็อย่าไปปัดซีซัวนะจ๊ะกลายเป็นว่าแบบปัดแบบสิ่งดีๆออกไปแทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาที่เขาปัดก็คือจะต้องแบบเหมือนปัดตั้งแต่หัวถึงเท้า12 ครั้งครอบคลุมทั้งปีอะไรอย่างงี้เออ
เขา นี่ฉันนึกถึงอย่างนี้เลยเดี๋ยวพอเทปนี้ on air ฉันก็จะเปิดแพ็กเกจใหม่รับดูว่าชงตัวไหนชงจะได้ไปปัด
ยังไง เออ เออ อย่างงี้
ขายของเก่ง
<laughs> แม่ค้าเวอร์
แม่ค้าไหม นอกจากเรื่องปีชงเนาะพอพูดถึงแบบว่าปีใหม่จีนสิ่งสำคัญที่สุดที่มันเกี่ยวกับสถานที่แบบมันเป็นเรื่องที่เราอินนะด้วยความที่เป็นคนที่ย้ายบ้านมาแอเรียลย้าย 24 ครั้งพิมฟ้าย้าย
<laughs> อืม เออ 24 ครั้ง
30 ครั้งเป็นพวกพันธุมรณะ
เออ จริงเออ
ก็คือเป็นพวกแบบว่าแหล่งที่อยู่ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยก็จะย้ายบ้านบ่อยทีนี้เราจะรู้เลยว่าเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบ้านอะมันสำคัญมากทุกคนถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนขยื่นโต๊ะหรือว่าแม้กระทั่งแบบโยกย้ายที่อยู่อาศัยมันก็จะเปลี่ยนดวงเราได้จริง่ๆหรือแม้กระทั่งแบบว่าเรากวาดบ้านทำความสะอาดห้องเอาขยะหรือเอาสิ่งที่มันอยู่ในห้องเอาไปทิ้งอะ
อืม เออ ใช อืม
flow energy ใหม่ๆหรือเงินใหม่ๆมันจะเข้ามาจริงอันนี้คือแบบเราเห็นกับตาเลยว่าทำแล้วมันเห็นผลเนาะแต่ว่าเรื่องสำคัญของปีนี้รู้ไหมว่าเรื่องอะไรเรื่อง
ใช่ จริง เรื่องอะไรคะ
ทิศ
โอ้ยังไงแม่
ต้องเมาเพราะว่านี่มันเทปตรุษจีนใช่ไหมมันจะต้องครบเครื่อง
อืม อืม
ทิศที่สำคัญอะที่แบบปีนี้ที่มันอันตรายทุกคนมันคือทิศเหนือ
ใช
ทีนี้เวลาแบบว่าดวงจีนอะนะเวลาเขานับอะเขาจะพูดว่าพิงทิศอะไร
่ อ่า
คำว่าพิงทิศอะไรคืออย่างนี้อะมันต้องมี3ทิศเวลาสิ่งสำคัญเวลาดูดวงจีนฮวงจุ้ยอะเขาใช้คำว่าพิงใช่ไหมคือเนี่ยนั่งหันหน้าไปถ้าพิงทิศเหนือคือตรงเนี้ยเป็นทิศเหนือฝั่งนึงเป็นทิศใต้แล้วก็ตรงเนี้ยพิงทิศเหนือ
อืม อืม อ่านี่คือพิง อ่า
แล้วปีเนี้ยเขาบอกว่าพิงทิศเหนือหรือหน้าบ้านทิศเหนือไม่ดี
อ่า
ทิศเหนือมันจะเป็นทิศอสูรค่ะปีนี้
เออ
คือวิธีการนะง่ายมากหยิบโทรศัพท์มือถือมามันจะมีแอปเข็มทิศอยู่ในมือถือทุกเครื่องไม่ต้องไปซื้อ
คอมพาส
เข็มทิศนะทุกคนอ่ะของพี่ก็จะมีเข็มทิศอย่างเงี้ยให้วางอย่างเงี้ยเอาไปวางแบบติดกำแพงก็ได้
อืม เออ
แล้วดูว่าตรงเนี้ยทิศอะไร
ใช
ถ้ามันเป็นทิศเหนืออย่างเงี้ยมันก็จะมีวิธีว่าให้เอาขันมาขันยังไงก็ได้นะแล้วก็มันมีการแบบว่าใส่น้ำใส่เหรียญเข้าไปมากกว่า12เหรียญเพราะมันต้องมากกว่านักษัตร
่ อืม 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 อ่
แล้วก็ใส่ข้าวไปมีเกลือเกลือเนี่ยแบบว่าฉันเคยดูซีรีส์เรื่อง
อืม
Supernatural เขาจะบอกว่ามันเป็นแบบธาตุบริสุทธิ์อะไรสักอย่างไล่ผงไล่ผีได้แต่ว่าฉันก็เพิ่งรู้ว่าฝั่งจีนมันมีนะแล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนบางสำนักก็บอกว่าอย่าไปยุ่งแต่บางสำนักก็บอกว่าให้เหมือนให้อาหารอสูรนะก็ให้เขาไปแบบ
อ่า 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 ใช่
มันจะมีการราดน้ำ10 กว่าขันอะไรอย่างเงี้ยที่ทิศเหนือทำในทุกๆวัน
ใช่ เพื่อเป็นการแก้เป็นการแก
ใช่แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือใครที่บ้านอยู่ทิศเหนือพิงทิศเหนือหน้าบ้านอยู่ทิศเหนือห้ามตอกเจาะอะไรทั้งนั้นที่มันเป็นการกระทบ
้ ในปีนี้จนถึงจะตรุษจีนหน้าเลยนะทุกคนห้าม
ใน ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วถ้าสมมติว่ารู้แล้วว่าจะเป็นปีแบบไม่ดีอ่ะเขาจะซ่อมมันตั้งแต่ก่อนตรุษจีนเพื่อที่ว่าไม่ให้แบบว่าตรุษจีนแล้วมาเจาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปซ่อมตอนที่หลังตรุษจีนไปแล้วมันจะแบบทำให้ป่วยนะ
ใช่ใช่
มันจะมีความเชื่อว่าทำให้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ป่วยตัวเราอย่างเดียวมันอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคนในบ้านด้วยแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยมันจะจริงเหรออะไรเงี้ยลองดูเพราะว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
มันต้องเห็นเว้ยของแบบเนี้ย
จริงเออ
ทีเนี้ยแอบเล่าให้ฟังว่าแบบว่าบ้านที่พี่เคยอยู่อ่ะเป็นหลังใหญ่ๆนะแล้วก็เช่าไว้อยู่ร่วมกับเพื่อนหลายคนน่ะก็คือปีนั้นนะเป็นปีที่แบบหลังบ้านเป็นทิศอสูรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อยู่ๆเว้ยก็มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
อืม อือหือ เว้ย
มาเช่าตรงหน้าบ้าน
แรง
แล้วคือตึกมันเป็นตึกของเขาอะแล้วเขาก็ปิดทางตรงเนี้ยแล้วก็ไปเปิดทางอีกช่องนึงซึ่งตรงนั้นเป็นช่องลมที่มันพัดเข้าบ้านพอดีอะแล้วทีเนี้ยปรากฏว่าอยู่ๆบ้านก็มีคนแบบออกจากบ้านค่อนข้างเยอะในปีนั้นมีคนเป็นโควิดในบ้านวุ่นวายก่ายกองมากทุกคนอันนี้ก็คือหนึ่งปิดช่องลมใช่ไหมสองหลังบ้านเป็นทิศอสูร
อืม อืม อ๋อ อืม ทิศอสูรใช
เพราะฉะนั้นใคร่ที่บ้านอยู่ทิศเหนือนะคะลองไปสำรวจดูนะแล้วก็ลองแก้ด้วยวิธีที่พิมพ์บอกเนาะจริงๆสามารถ
อืม
search Google ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการราดน้ำว่ากี่ครั้งราดตรงไหนนะคะส่วนมากเขาจะให้ไปราดทิศที่หลังบ้านใช่ใช่ตรงนั้นนะคะ
ใช่การแก้ ที่เป็นทิศอสูรเออ feel นั้นแล้วก็แนะนำสถานที่แบบสำหรับปัดชงนะคะก็
อ่ะ
สามารถเป็นแบบวัดเล่งเน่ยยี่หนึ่งสองอะไรอย่างงี้ได้เลยแต่ว่าแค่ต้องไปให้ถูกเวลาแค่นั้นเองอย่าไปก่อนนะจ๊ะอะไรอย่างงี้เออ
อืม อืมอืม
ในไหนๆแล้วก็พูดถึงเรื่องแบบความแบบชงแหละเรามาจัด
อืม
wallpaper ให้กับแบบว่ามันจะมีปีชงปีเฮงปีขักแล้วก็ปีผัวใช่ไหมเออเรามาจัดให้แต่ละปีดีกว่าว่าควรจะเป็นยังไงอ่ะเริ่มจากชงก่อน
แก้ชง เพ่งปีอืม อืม ชงก็คือปีปะทะเนาะปีปะทะนี่ก็จะเป็นปีที่แบบว่าเจอกับความวุ่นวายจะต้องไปปะทะกับใครโน่นนี่นั่นใช่ไหมเราก็จะจัดให้เกิดการประนีประนอมกันเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่ว่าเอ้ยเราจะไม่เป็นศัตรูกับมัน
ใช่ อืม เออดีค่ะ เออ
เราจะแบบว่าลากมาให้เป็นมิตรจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการที่จะแก้ชงหรืออะไรเงี้ยสมมติพี่กับกี่อะไม่ถูกกันใช่ไหม
อืม อืม อือหือ
พี่จะไปเจอกี่เนี่ยทะเลาะกันแน่นอนเราไปยืมบุคคลที่สามที่สามารถ่เข้ากับกี่แล้วก็เข้ากับพี่ได้อันนี้คือวิธีการที่แบบไปยืมมา
ใช เออ ใช
เราก็จะใช้วิธีนี้วิธีเดียวกันนะคะในการจัดเวลาคิด
่ อืม
mindset ในการจัดมันจะต้องเป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะแต่ว่าใช้แบบนี้เมจิกมันจะเกิดขึ้น
อ่า เออ
มันต้องมาจากวิธีคิดเนาะเวลาประนีประนอมอ่ะเราก็จะมองว่าโอเคมันมีสองฝั่งมันจะต้องเป็นสองถ้วย
เออเออ อืม ค่ะ อ่ะสองถ้วยอ่ะสองถ้วยม
อ่า
ด้วย
การรวมกันแล้วก็การ control ให้มันเป็นหนึ่งอย่างเงี้ยสิ่งสำคือการประนีประนอมการ
อืม
control ให้ความรู้สึกมันโอเคกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
อืม
temperance อ่ะจดจดจด
อ่ะ temperance จดนะคะจดนะฮะ
จดจดทีนี้พี่จะไปยืมบุคคลที่สามมา
อ่ะยืมต้องใช้ใครคะ
สามถ้วย
เป็นบุคคลที่สาม
ใช่เราจะไปยืมบุคคลที่สามมาช่วยนะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าช่วยให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
เออ
ถ้าไม่ใช่สามถ้วยเนี่ยก็ใช้เป็น
อืม
King of Cup ได้เราเป็นแบบว่าพี่รู้ว่าพี่
อ่า เออ
ไปตรงนี้ไม่ถึงพี่ไปยืมดวงแล้วพี่ดูแล้วว่าเพื่อนพี่คนไหนเนี่ยดวงมันไปถึงบ้างหยิบคนนี้มาทำงานด้วย
ยืม เออ มาใช
หยิบคนนี้มาช่วยอันนี้ช่วยได้นะคะ
่ ใช
ไป่คนเดียวมันจะไปได้ไวเนาะไปเป็นทีมมันไปได้ไกลนะคะ
เอ
เออเท่ไหม
อ ใช่ อันนี้ก็คือสำหรับคนปีวอกนะคะซึ่งเป็นปีชงของปีนี้ลำดับต่อไปนะคะปีคักนะคะ
อ่ะ ปีคักนี้มันอะไรนะ
คือเหมือนกับเป็นปีนักษัตรที่ตรงกับนักษัตรปีนั้น
อ๋อปีนั้นใช่ไหม
เหมือนเป็นแบบจุดเริ่มต้นเป็นแบบจุดที่แบบปีนั้นอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยเออต้องเสริมความแข็งแกร่ง
อ่า
encourage เขาหน่อย
ทีนี้ถ้าสมมติในทางโหราศาสตร์อะปีคักอะมันคือปีที่ดาวพฤหัสอะไปทับ
อืม อืม อืม
ดาวพฤหัสเดิมพอดี คือจริงๆดาวพฤหัสไปทับดาวพฤหัสเดิมอะจริงๆมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นยกเว้นว่ามันจะไปตกมรณะมันก็จะไม่ดีจริงๆอะไรแบบนี้ทีนี้เราก็จะจัดให้เอาแบบคู่มิตรเขามาเจอกันดีไหมหรือว่าแบบว่าให้เขาเจอกับคนที่แบบว่าเขา happy ช่วยเหลือกันหรืออะไรประมาณนั้นนะเอา
อืม อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า เออเออเออดี ช่วยเหลือเออ ได้
Wheel of Fortune ขึ้นเพราะ Wheel of Fortune แทนด้วยดาวพฤหัสนะคะและตำแหน่งที่ดาวพฤหัสไปอยู่ในช่วงปีขาลมันควรจะเป็นตำแหน่งของ
วิว
The Star The Star คือราศีกุมเนาะทีนี้เราก็บอกว่าให้สิ่งดีๆเข้ามาให้คนที่เป็น professional เข้ามาเราแบบว่า
อืม
project เลยจากราศีกุมไปฝั่งตรงข้ามคือราศีสิงห์ไพ่ที่พูดถึงราศีสิงห์มันจะมี The Sun หรือว่า Strength หรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราจะไม่ใช้ใบนั้นมันโหดไปเราจะใช้6ไม้เท้า6ไม้เท้าคือดาวพฤหัสในราศีสิงห์พอดี
อืม อืม อ่าอู้เลิศจำได้แล้วเออ
ใช้บ่อยอ่ะ
เราไม่ได้จัดกันโบ๊ะเบ้นะจ๊ะ
ใช่
จัดจริงนะจ๊ะ
เออ เออต่อไปเป็นแบบว่าปีเฮงเกี่ยวกับปัญหารอบตัวอะไรเงี้ยที่ต้องคอยแก้เออเป็นคนปีมะเส็งเป็นเรื่องแบบต้องแก้ปัญหาคดีความใด
เราก็จะใช้แบบว่าเราเอาอย่างนี้เลยให้คนเอ็นดู
ๆอืม
แล้วก็เราก็ใส่กรอบให้คนแบบว่าโอเคอยากเข้ามายุ่งแต่ยุ่งกับเราไม่ค่อยได้ขนาดนั้น
เออ
แล้วมีลูกหาบ
เออมีลูกหาบคอยช่วย
ดี <laughs> ดูวิธีคิดสิ
เอา
น่าเกลียดที่สุด
<laughs>
สำหรับปีมะเส็งเนาะเราก็จะเริ่มด้วยการใช้เลเวอร์มาก็คือเอาความเมตตาเอาสังคมที่มันแบบ
อืม ใช่ดีๆเขาไป
รักเรามาก่อนเลย
อืม
ทีนี้อีกใบหนึ่งนะคะก็จะเป็น The World The World เนี่ยจริงๆแล้วข้อเสียมันมีนะแบบใช้แล้วโสดอะไรอย่างเงี้ยื
อืม อ ม
แต่ว่าเราจะออกแบบ element อื่นๆนะคะเพื่อที่จะไปช่วยทำให้มันไม่ใช่ไพ่ที่ใช้แล้วโสดให้มันดูเป็นเรื่องปีชงคือวิธีการออกแบบเราไม่ได้แค่ใส่ไพ่ยิปซีเดียวแต่ว่าเราไปทั้ง
เรื่องโสดอืม ทั้ง element ทุกอย่างให้มันไปในทิศทางเดียวกัน
อันอะไร ใช่ The World เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าประสานงานแปลว่าคนกลางแล้วว่าแปลว่ารอบๆรอบๆคือจะหาเรื่องเราแต่ด้วยความที่มันมีกรอบล้อมอยู่ก็คือมันเข้าไม่ถึงตัว
อ่า อืม เราจะแคล้วคลาดใช่
มันจะแบบมาแหละแต่มันไม่ถึงตัวเราอะไรแบบนี้ทีนี้สุดท้ายเราต้องใส่ลูกหาบเข้าไปทุกคนตลกอ่ะ
ถูกต้อง เออใส่อะไรดีคะ
ใส่6ถ้วยเข้าไปเพื่อที่จะแบบว่าสังคมเอ็นดูเมตตา
อ่ะหกถ้วย อืม
คนที่เกลียดเราหรือว่าไม่ชอบเราหรือว่าอยากจะมาปะทะปัญหามันเข้าไม่ถึงเรานะคะ
ใช่อ่ะสุดท้ายปีผัวก็คือปีกูลนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรมเก่าอะไรอย่างเงี้ยเออสุขภาพ
สุขภาพเนาะ เราบอกว่ากรรมเก่าคือสุขภาพนะคะส่วนมากเราก็จะจัดอันนี้ให้เนาะก็คือเราจะใช้
อืม
The Star The Star คือการแบบ healing ร่างกายนะคะเหมือนแบบฟื้นคืนมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะใช้2ถ้วยถาคนเห็นแบบไพ่2ถ้วยตรงกลางมันจะมีงูงูตรงเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ของแบบว่าการแพทย์
อืม ฟื้นคืน อื้ม การแพทย์เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่2ถ้วยเพื่อการเยียวยารักษา The Star คือเทน้ำออกไป 2ถ้วยคือมีน้ำเอาน้ำเข้ามาใหม่
อืม อืม อืม
ส่วนใบสุดท้ายที่เราจะใส่อ่ะเราก็จะแบบว่าเหมือนให้กลับมาสดชื่นเหมือนร่างกายเราเหมือนเด็ก
เออ
เราก็จะใส่6ถ้วยเข้าไปจริงๆอันนี้มันจะไม่ได้เสริมแค่ตัวเราอย่างเดียวเนาะเพราะไพ่6ถ้วยเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่แบบดวงอาทิตย์ในราศีพิจิกถ้านับไปมันเป็นตำแหน่งญาติเพราะฉะนั้นก็สร้างความสงบสุขในบ้านสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่และก็คนในครอบครัวด้วยค่ะ
อ่า อืม อืม อ่า ครอบครัวเออ ใช่
มันมีสูตรใช่ไหม
นะคะ จริงมันมีแบบว่าคิดมาแล้วทุกคน อ่ะก็คือใครที่แบบดูมาถึงตรงนี้นะคะก็ไปดูได้ใน Facebook ของ มูเตเวิลด์ นะคะก็จะมีแบบว่าทำเป็นโพสต์ไว้ให้ไป save ใช้กันได้นะว่าใครจะเป็นแบบปีชงปีขาลปีเฮงปีผัวนะคะก็ใช้กันได้ตามสบายเลยนะจ๊ะเออ
ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีถ้าสมมติเป็นปีไม่ดีก็เป็นปีที่ไม่ดี
แต่ก็ไปปัดได้ <laughs> ไปปัดเป่าได้ไปปัดเป่าไปทำให้มันดีขึ้นได้ตามแบบเออศาสตร์ต่างๆอะไรอย่างนี
โอเค แต่ปีที่แล้วพิมเจอ้ปีชงมาแล้วพิมคิดว่ามันคือปีชงปกติมันจะต้องหนักใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นเพราะว่าเราชงเป็นตัวปีนะส่วนใครที่แบบไปดูมาแล้วว่ามันเป็นตัวเดือนอย่างเงี้ยจริงๆมันมีอีกอันนึงที่มันหนักสุดก็คือฮ่องเต้ทับ
อืม ยังไง โอ้
แต่ว่ามันเป็นแบบลึกลงไปเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าฮ่องเต้ทับคืออะไรนะคะไปแก้ชงเนาะเราคิดว่ามันก็จะผ่อนหนักเป็นเบาได้และที่สำคัญเนาะถ้าปีนี้มันเป็นปีที่แบบว่ายังไม่ได้ออกไปนอกบ้านมากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ถ้าชงอะสเกลมันจะไม่ระดับจักรวาลมันจะเป็นสเกล่ใกล้ตัวหลายๆคนบอกว่าแม่หมอพูดอย่างนี้แปลว่าปีนี้ไม่ได้ออกจากบ้านใช่ไหมนะ
เออคืออะไร ใช่ ใช อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยยังไงยังไงเออ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็ขอให้ทุกคนแบบว่ารอดปลอดภัยในปีนี้นะคะ
เออ รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บมีความ happy ความสุขนะคะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ไปก่อนนะคะ
เออแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องมูเตเวิลด์ด้วยนะคะกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันได้แบบเต็มที่เลยนะคะเออ
สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ